โอเคครับผม วันนี้เราจะมาจัดทีมลงอ่า Free Nightmare กันด้วยทีม ฟรีจริง เอ้ยไม่ฟรีสิ ผมเอาตัวตัวพิเศษมาด้วยนะ Limited Edition เอามาใช้ ไม่งั้นไม่รู้จะเอาไปใช้ตอนไหน แถมมา แต่ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ไปดูกันเลยครับอาบีก็แน่นทุกคนอยู่แล้วล่ะ เตโลโซเนี่ย ไป วันนี้ไม่มีอะไรฮาๆมาให้ดูเลยนะครับ เออคู่เอกไม่ทำงานนะครับ ทีมชิวของผมอาจจะแตกต่างจากฟินเล็กน้อย เพราะว่าผม auto แม่งเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องชิวเกียร์สามนี่ไม่เอานะ ช่วงนี้เราก็ระหว่างที่ นั่งดู บอทก็ แต่งเพลงกันไป นะพกมาแกล้งเพื่อน อืม สบายสนุกสนานกัน อ่ะ ไป เมื่อไหรจะถึงบอสวะ นี่ก็ผ่านไปกี่ turn แล้ววะ ห้า turn จัดไป มึงมาเปลี่ยนอะไรทำไมม่วงหมดงี้วะ มึงโหดไปนะ อืม เคาะไป เรื่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อนะ เราเป็นสายแบบไม่รีบ ยิ้มอ่อน <laughs> ถ้ารีบก็ปรึกษาเกียร์สามของฟินได้นะ อ่าฮะ โอเคนะครับผมจะกดเองไปสักเล็กน้อย อ่า ถึงตรงนี้เราใช้ซบนะ อืม ไปออโต้ต่อตามแผน ได้ หลายคนอาจจะสงสัยอยู่ในใจว่าเฮ้ย เก่งไอ้เก่งมันเอา อีตัว limited นี่มาทำอะไรวะ damage เพราะว่าเนื่องจาก skill ของ Tesoro มันเลือดต้องเกินครึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มาเนี่ย เราก็ ใช้อีนี่สำรองสำรองใจก่อนนะ อันนี้คือ เทคนิคที่ผมใช้ ที่เอามานะครับ แตกเนื้อทีโอ้โห เบาๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะจัดการในรอบที่สองนี้ กดเองหน่อยนิดนึง โอเค เลือดพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่าง แล้วก็บัฟไปเลย ปูม ฮะ กูเอามาผิดตัวหรือเปล่าเนี่ย จริงบัฟของไอ้ตัวนั่นนี่หว่า เออไม่เป็นไรช่างแม่ง อืม ผ่านอยู่ดีเว้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วกูใช้ซะหน่อยแป๊ะ อืม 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 อืมโอเค จบแล้วเองแพมซะนานเลย ทีเลยทีเดียว พอพอพอ